เราจะไม่รู้จุดอ่อนของตัวเอง เพราะคนที่ฉลาดคือเป็นคนที่ชอบสังเกตตัวเองครับ ไม่ใช่สังเกตคนอื่นนะ เพราะคนที่ฉลาดเป็นคนที่รักตัวเอง และคนที่รักตัวเองคือเป็นคนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองไปทำบาปครับ ไม่ว่าบาปชนิดไหนก็ตาม เขาจะไม่ปล่อยให้จิตใจของเขาไปเพลิดเพลินกับอกุศลต่างๆหรอกครับ ฉะนั้น ถ้าเขารักตัวเองแบบนี้แหละ ก่อนจะให้อะไรเข้ามาในจิตใจของเขา เขาต้องครองดูก่อนว่าเป็นเหตุทำให้ทำลายจิตใจของเขาไหม เป็นเหตุทำให้ทำลายอารมณ์กรรมฐานของเขาไหม เป็นเหตุทำให้ทำลายโดยการปฏิบัติของเขาไหม ถ้าเห็นว่าโอ้ไม่ได้ มันเป็นเหตุเสียหาย ตลอดจนถึงกรรมฐานก็ไม่เหลือ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีกติกาโดยการสร้างขอบเขตกับตัวเอง ในช่วงที่ผมเข้าวิเวก แบบ เข้าวิเวก นั้นคือผมจะปฏิบัติตามกติกา 5 อย่างที่ผมได้สร้างมา เพื่อปฏิบัติตัวเอง ที่ผมทำ5อย่างมีอะไรบ้าง 1. บิณฑบาต 2. ฉัน 3. นั่งสมาธิ 4. เดินจงกรม 5. สอบอารมณ์ นี่ที่กติกาผมต้องทำเป็นประจำ นอกจากนั้นข้อไม่รับรู้ทั้งสิ้น ตลอดจนถึง บอกประจานด้วย ถ้าโยมแม่เสียชีวิตในช่วงนั้น อย่าเพิ่งบอกครับ เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าจิตใจของเรายังห่วง แม่เป็นคนป่วยอยู่ ถ้าในช่วงที่เรากำลังปฏิบัติแบบเข้มข้นละรับอารมณ์ต่างๆมาครับ ไม่ไหวครับ เราต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง อุปกรณ์ใดต่างๆ ที่เป็นเหตุทำให้เป็นที่ไหลมาในอารมณ์ต่างๆ เก็บทั้งหมดครับ เพราะผมอยู่กับอาจารย์คือผมช่วยอาจารย์คืองานหลายอย่างทั้งงานประสานงานทั้ง หลายอย่างมาก บางวันอ่ะในช่วงที่ยัง ในบางวันจนถึงบอกอาจารย์ครับผมมึนหัวมากเลยครับ มันอารมณ์เยอะแยะมากมายล่ะ อยู่กับหมู่คณะ แล้วก็ต้องช่วยได้ดูแลเรามันหลายอย่าง ฉะนั้นคือบางช่วงถ้าเรารู้ว่าไม่ไหว ต้องวางครับ ถ้าเราไม่วาง คือไม่ไหว แมนบอพอเยเลิศ ถ้าเรารู้ว่าของนั้นมันหนัก แล้วเรารู้ว่ามันหนักมาก เราไม่ยอมวางลง ก็ยืนบอกว่าโอ้ยหนักโอ้ยหนัก ร้องไห้อยู่นั่นแหละ สุดท้ายถามว่าใกล้ลำบากครับ เราเองนี่แหละครับ ฉะนั้นถ้าไม่วาง ถ้าไม่ไหว ต้องวางครับ ถ้าไม่วางคือจะไม่ไหว นะ นี้ให้เราสังเกตจุดอ่อนของตัวเอง แล้วที่สำคัญครับ ข้อมูล อีกประการหนึ่ง การที่เราได้รับข้อมูลมาต่างๆถ้าข้อมูลใด รับฟังมาแล้ว ทำให้จิตใจของเรานั่นแหละเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นมีสติขึ้นมีปัญญาขึ้น กรรมฐานเจริญขึ้น ขอรับข้อมูลนั้นแหละให้ได้มากๆครับ แต่ถ้าข้อมูลไหน เรารับรู้แล้ว เราได้รู้แล้วเป็นเหตุทำให้ ไม่เจริญทางความเป็นอยู่ทางสติปัญญา ทางกรรมฐานทางการปฏิบัติก็ไม่เจริญก็ขอให้ปิดซะ ไม่ต้องปล่อยให้มันเข้ามาในจิตใจครับเพราะอันนั้นน่ะมันเป็นตัวขยะ อันนั้นน่ะมันเป็นตัวไวรัสครับเพื่อจะเข้ามาทำลายในคนที่รักของเรา คือตัวเราเองนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่รักตัวเองคือเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองไปทำบาปครับ ฉะนั้น เวลาที่เราได้รู้วิธีในการป้องกันตัวเองรู้วิธีในการ ปิดช่องทางต่างๆไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น นั่นแหละถือว่าเรากำลังปฏิบัติ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ และที่สำคัญคือเราต้องรู้บาป คำว่าบาปกับคำว่าบุญให้ชัดเจนด้วยครับ ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่าบาปและบุญให้ได้ชัดเจน เราบางครั้งเราเข้าใจว่าบาปนั่นแหละ เป็นบุญ เพราะอะไร บาปแบบโกรธเกลียดแบบ หยาบหยาบเรามองเห็นได้ บาปแบบปานกลางสำหรับผู้ที่มีปัญญาเขา มีปัญญาพอดีเขาจะพอจะรู้พอจะรู้พอจะเข้าใจพอจะมองเห็นบ้างแต่บาปแบบละเอียดละเอียด ผู้มีปัญญาธรรมดา ไม่คิดว่าไอ้นั้นเป็นบาป แต่นานๆไปสะสมมาสะสมมา สุดท้ายก็ทำให้มันเป็นทำให้เราไปทำบาปตามทางกายตามทางวาจาจนได้ เพราะเราเข้าใจว่าอันนั้นเป็นบุญ เป็นการเข้าใจผิดฉะนั้นสรุปมาคือวันนี้คืออาตมาอยากจะบอกญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็เหมือนอย่างว่านั่นแหละธรรมะในวันนี้ไม่ได้เจาะจงใครเพราะบอกว่า ธรรมะเตือนสติชาวโลกนะเตือนสติชาวโลกฉะนั้น คำว่าบาป อะไรคำว่าบาปและคำว่าบุญบาปเพื่อให้เข้าใจง่ายครับ พฤติกรรมใด การกระทำใด การเคลื่อนไหวไหนก็ตาม ถ้าทำไปแล้วเป็นเหตุทำให้โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้น หรือทำไปแล้วเป็นเหตุทำให้โลภะโทสะโมหะเจริญขึ้นพฤติกรรมนั้นแหละ การเคลื่อนไหวนั่นแหละ เป็นบาปครับ ไม่ว่าเราเดินก็ตามเราเดินสังเกตดูจิตเดินของเรา จิตใจของเราเราเดินเพื่ออะไรครับ เรากินเราฉันเรานอนเราพักผ่อนสังเกตดูเพื่ออะไรครับ ถ้าเราฉัน ไปมีสติพิจารณาในปัจจัยสิ่งสินเช่นพิจารณาว่า ฉันไปเพื่อแค่ ดำรงอัตภาพนี้ไว้เพื่อจะประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ต่อไปนั่นแหละเป็นการฉันโดยกุศลและก็การพิจารณาในอาหาร ที่เป็นของปฏิกูลไปด้วยแต่ถ้าเรากินไปแล้ว อร่อยนะเนื้อไก่อร่อยอร่อย อันนั้นเป็นอะไรครับ เป็นโลภะครับถ้ามาพฤติกรรมตรงนั้นเนี่ยเป็นบุญหรือก็เป็นบาป คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ เขาเห็นเรานั่งชันข้าว สังวรดีข้างนอกครับ กายวาจาสังวรดีแต่ใจของเราแหละถามว่าสังเกตดูในขณะที่เรา เคี้ยวกินไป ในขณะที่รสชาติที่มันกระทบไปในลิ้นนั่นแหละขณะนั้นน่ะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้า คิดว่าโอ้อร่อยติดจิตติดใจนั่นแหละครับติดจิตติดใจสภาวะของโลภะอะไรบ้างครับสำหรับผู้ที่เรียนอภิธรรมจะรู้ครับนะ ลักษณะติดจิตติดใจในนั้นน่ะก็เป็นตัวโลภะนั่นแหละครับเหมือนอย่างว่านะ แบบ ในขณะนั้นสังเกตดูนะอิริยาบถเรานั่งชันอย่างเดียว ชาวบ้านเขามองมาท่านนั่งสังวรชันได้ดีนะแต่เรารู้ตัวใจของตัวเองว่าขณะนั้นใจของเรากำลังคิดอะไร นี่แหละจึงจะมาบอกว่า ให้เรารู้ให้ชัดเจน คำว่าบาปกับคำว่าบุญถ้าไม่แบบนั้นนะเราจะโดนมันหลอกเราตลอดเลยบางครั้งทำบาปเป็นประจำเข้าใจว่าบาปนั่นแหละเป็นตัวบุญด้วย เพราะลักษณะบางอย่างครับ ลักษณะสภาวะธรรมบางอย่างมันใกล้เคียงกันมากอย่างเช่นเมตตากับตัวโลภะเป็นต้น กรุณากับโทสะเป็นต้นใกล้เคียงกันมาก แล้วก็มันเป็นปัจจัยแก่การใดกัน กลางอย่างใกล้ชิดด้วยครับถ้าเราไม่สังเกตปะปนกันหมดเลย ปะปนกันหมดเลยฉะนั้นคือจึงจะ การที่เรารู้ได้ชัดเจนดีคือต้องมีพื้นฐานอภิธรรมมาครับสำหรับผู้ที่เรียนอภิธรรมมาเป็นโชคดีผมก็ยินดีอนุโมทนาด้วยนะ แล้วก็ยินดีกับตัวเองที่ได้เรียน <laughs> อันนี้คืออยากจะบอกว่าเนี่ย สรุปมานะ คือคำว่าบาป คือ พฤติกรรมใด พฤติกรรมใดการกระทำใด ที่ทำไปแล้วทำให้โลภะโทสะโมหะเจริญขึ้นหรือทำไปแล้วทำให้โลภะ โทสะโมหะเกิดขึ้นพฤติกรรมนั่นแหละ ชื่อว่าพฤติกรรมในการกระทำบาป และคำว่าบุญ บุญมันตรงข้ามจากนั้นครับ พฤติกรรมการกระทำใดอาการเคลื่อนไหวใดที่ทำไปแล้วเพื่อ สละโลภะ โทสะ โมหะ หรือทำไปแล้วเพื่อ ลดโลภะ ลดโทสะ ลดโมหะ พฤติกรรมนั้นแหละ ชื่อว่าเรากำลังทำบุญครับ เพราะอะไร อย่าลืมนะครับ ศัตรูในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ศาสนาอื่น ไม่ใช่ลัทธิอื่นครับ แต่เป็นกิเลสทั้งนั้นครับ ถ้าเราสามารถเอาชนะตัวเองได้ครับ และก็เราปฏิบัติได้ตามอย่างถูกต้องครับ นั่นแหละศาสนาจะมั่นคงครับ ฉะนั้น เพื่อให้ถ้าเราอยากจะให้ศาสนาเข้มแข็ง อันดับแรกครับ เราแต่ละรูปแต่ละท่าน เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ต้องเข้มแข็งเองก่อนครับ